เด็กๆครูยาค่ะวันนี้นะคะครูยาจะมาคุยเรื่องที่เราเรียนคราวที่แล้วค่ะ เรื่องไข่นะคะ อ่าเด็กๆพูดคำคล้องจองตามครูยาก่อนค่ะ ไข่เป็ด ไข่ไก่ มีไว้ในครัวเตือนตนเตือนตัว กินไข่วันละฟองไข่ให้โปรตีน อร่อยลิ้นต้องลอง สักฟองสองฟอง รับรองติดใจ เก่งมากค่ะเด็กๆเออเด็กๆท่องคำคล้องจองตามครูยาแล้วจะเห็นว่าในคำคล้องจองมีทั้งไข่เป็ดและก็ไข่ไก่นะคะอาเด็กเด็กๆดูนะคะวันก่อนเราพูดถึงว่าไข่ที่มีเปลือกสีขาวสีขาวนี้คือไข่ที่มาจากแม่เป็ดก้าบก้าบใช่ไหมคะ อ้าวส่วนไข่ที่เป็นสีเนื้อ มาจาก แม่ไก่เจี๊ยบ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 ที่เด็กๆเคยพูดให้คุณยายฟัง ซึ่งไข่นี้มาจากการผสมพันธุ์ของ แม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์นะคะได้ออกลูกมาเป็นไข่ วันนี้นะคะ เด็กๆรับประทานอาหารกันหรือยังคะอ่า ถ้าเด็กๆรับประทานอาหารกันแล้วมีอาหารอะไรบ้างคะที่ทำมาจากไข่ อ่าของเด็กๆอาจจะเป็นไข่เจียวไข่ ต้มไข่ดาวไข่ตุ๋น หรือว่าแกงจืดไข่ที่เด็กๆชอบรับประทานกัน อุปกรณ์สำหรับทำไข่เค็มกันนะคะ ก็เริ่มที่ไข่เป็ดนะคะเราล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็มีเกลือ น้ำสะอาดที่เราต้มสุกแล้ว วันนี้ที่ครูยาให้เด็กทำร่วมกับผู้ปกครองก็คือกิจกรรมการดองไข่เค็มค่ะ ต่อไปนะคะขั้นตอนการทำไข่เค็มค่ะ อ้าวครูยาต้มน้ำให้ต้มน้ำนะคะแล้วก็เอาน้ำมาใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้เทเกลือใส่ในปริมาณที่พอสมควรค่ะและแล้วนะคะเราก็คนระหว่างน้ำร้อนกับเกลือให้ละลายเข้ากัน อ่ารอจนกระทั่งเกลือละลายเข้ากันกับน้ำแล้วเด็กๆก็เอาไข่ที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ ใส่ในภาชนะที่เตรียมเอาไว้ค่ะซึ่งอาจจะเป็นขวดโหลนะคะขวดโหลที่อยู่ในครัวของเราเองนั่นเองนะคะแล้วก็เทน้ำที่เย็นแล้วนะคะใส่เข้าไปในขวดโหลให้น้ำมันท่วมไข่นะคะ อ่า แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักสิบสี่วันนะคะก็สามารถเอาไข่นี้นะคะมารับประทานได้เด็กๆอาจจะพาไปต้มหรือว่ารับประทานกับข้าวต้มหรือพาไปดาวเป็นไข่เค็มดาวก็ได้ ครูยาอยากให้เด็กๆนะคะทำเสร็จแล้ว ส่งภาพมาครูยาดูหรือเด็กๆสะดวกจะทำอาหารที่ทำมาจากไข่นะคะจะเป็นไข่ดาวไข่เจียวไข่ตุ๋นหรือว่าอาหารแปลกๆใหม่ๆส่งมาให้ครูยาดูบ้างก็ได้ค่ะขอบคุณนะคะเด็กๆ